สวัสดีครับผม นี่มาอยู่เกม FiveM นะ วันนี้พี่ก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับ พี่จะมาหาแบบพี่จะมาหาแกล้งคนในเกมมันนะครับผม ไป เอาเอาเอาอ๊บอ๊บนี่อินซีโฉบ <laughs> ปรึ้ม บึ้ม <laughs> มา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 อุ้ย มันก็เล่นแรงเกิน นี่ไง แตกหนึ่ง เอออย่า นี่ไง เอาไม่ตายเฮ้ย เป้ง เป้ง โอ้ เป้ง เอ้ยโอ้ ชิบหายแล้วไง โคตรเยอะ ปึ๊บ เอ๊บ อ๊บอ๊บปั๊บเอ๊ะอะจึ๊บเอ้ยอ้าว เรียบร้อยเลย อุ้ยอุ้ย โคตรเติร์กไลท์อ่ะ อุ้ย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  อุ้ย ฮึบฮึบ ฮึบนี่ไงเหมาหมดทุกอนู ปึ้งเอ้ยไม่ตาย เอ้า กูไม่ได้ตีมึงดูชื่อปึ้งเอ้ยไม่ตายชื่อมัน
ชื่อมึงอะ
กูไม่ได้ใส่ชื่อไว้นะมึงรู้ไหมนี่
กูก็รู้แต่มันไม่ขึ้นไง
โอ้ร้องไปเรื่อยอีกละไอ้มันนะตีมึง
แต่กูเห็นไม้มึงนะเว้ย
โอ้ยเอาเอากูตีก็กูตีปะ
<laughs> มึงตีเนาะ
เออกูตีเองละ
จบดี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเหวี่ยงไม้ใส่เพื่อนทำไม โอ้โห
เอ้ยเป็นเป็นกูเป็นเอ้า
เออออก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 ไม่เป็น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  เนี่ยดูดิเป็นเหรอเนี่ยถีบอยู่เนี่ย เนี่ยดูดิเป็นไหมล่ะ
เพื่อนเพื่อนเอ้ยอย่าแซว
อะไรโหลน หืมอะไรโหลน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอีโมอีโมเป้ง เป้ง
ตัวลำเพื่อน
เป้งโอ๊ยอ้าวอ้าวอ้าวไม่เห็นที่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า
A few minutes later.
ปุ้มปุ้มโอ้กูไม่ได้บัมคนอื่นแล้ว ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไงมันเอาสุดไอ้นี่มันเอาสุดจริง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้มึงก็ไม่ปล่อยเนาะโอ้ กูท้อจริงๆเลยว่ะโอ้ กูไม่อยากเล่นละ
ทำอะไรอ่ะ
ว่าไงพี่
ทำอะไรอ่ะ
ตีไงเนี่ยตีตีไอ้นี่เนี่ยอ๋อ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 
เออน้องลงมาชุบเลยน้อง เอา
โอ้โห
โอ้โหเฮีย
โอ้โหไม่แรงมึงเลยเพื่อนเขาไม่แรงมึงเลยอะ
มึงงั้นมึงชกกูเดี๋ยวกูไปตีมันเองไป
ไปเลย
จะกูเอามันเองเดี๋ยวกูทำเกมเองว่ะ
ได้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 
มา <laughs> ไหนคนไหนไม่เหลียวแลนะมันมองโบใช่ไหมมองโบเหรอ อืม
โอ้ยหัวแดงมึงจะมารับไม้กูทำไมวะ
อู้ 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 เอาตีเพื่อนแล้วชุบด้วยเฮ้ย
เป็นหนอนนะหัวแดงเป็นหนอนนะ
พี่หัวแดงเป็นที่อะไร
หืม
นั่นไง
มันตาเขมึงเอามาเลย เอาควายนะไม่เปลี่ยนเป็นไม้
ถึงโลกแล้ว
กูขึ้นก่อนเนื้อจะตาย หนูกลัว เอา อะไรเนี่ยชุบเมื่อกี้ก็ไม่ชุบแม่งมาตีหัวกูอีก ไอ้รถเอามันไปกักดิ ไอ้รถเอามันไปกัก โอ้ ท้อว่ะ หัวเราะเหรอ
เฮ้ยชนไฟวะ
หัวเราะเหรอ หัวเราะเหรอ หัวเราะเหรอพยายามหมั่นไส้ส่วนตัวนะอืม อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอืม อือตายตาย ตาย โอ้ ไม้มันออกท่าอะไรก็ไม่รู้ว่ะ มาปีศาจออกล่า ขออนุญาตนะเบียว FiveM นะโทษทีนะ อืม เออโอเค ถือว่าเฉียวชนสร้างจังหวะละอุ้ยโอ้โห โอ้อย่าตีอย่างนี้ดิ โอ้โอ้โอ้ โห เป้ง
เมื่อกี้กูเห็นเลยเพื่อนตีกู
เป้งโอ้ สีดำชุบสีดำชุบก่อนสีดำชุบก่อน มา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 เดี๋ยวตึงกันนะ อุ้ยกูตีเพื่อนปะเนี่ย
อีโมลูชั่นมาดิ
โอ้โหโอ้โอ้เราต้องตีรัวๆไปนะจังหวะเนี้ยเราต้องตีรัวๆไปนะไม่งั้นเราตายนะ เออนี่ไง รับจบตามธรรมเนียมเอง เป้ง เป้งอุ้ยเฮีย เป้งนี่ไงมาดิอุ้ยเอาพังนะบอกเลยผมต้องชุบเพื่อนก่อนวะ <laughs> โดนล่อดิโดนล่อซื้อ เอ้าโหไม่น่าเลย อย่านะอย่าโดนอีโมนะขึ้นรถก่อนกลัวกลัวกลัว
พระเอกมาจนได้
นั่นแหละตามพี่ไหนเฮ้ยเอ้ยมึง
เอาเหรอ
เอาเฮ้ยเอาเอาเอา
เอา เออเออเออเอาเอาเอาคืออะไรเพื่อนมึงเอาอะไรเนี่ยเพื่อน
เอา
มันเป็นเนินเพื่อน
ชื่อมาอย่างโง่
ก็ก็รู้แล้วว่ามันเป็นเนินไง
เอาไอ้เหี้ยเอา
เปิดก่อนได้ปูดเลยอ่ะ
เอาฉลาดดีเว้ย
โอ้โห สัตว์
เหี้ย วิ่งมาโอ้โหเหี้ยมามาแต่ไกลเลยบูเดียว
คุณนึกแบบพระเอกมาจนได้อ่ะ
เออเหี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
ฮัลโหลเจมมันมันคือไอเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยเหมือนพวกโรเบีย
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเว้ย
โอเคเว้ยโทษโทษโทษ
กูพามัน
โอ้โห รถสไปเดอร์แมนปะเนี่ย มาขอเอาด้วยเอา ชิบหาย แมวดิน้อง อืม อืมโอ้ ไปดิไปดิ เอาดิเอาดิเอาดิ อ้าว อืมนั่นนะ <laughs> ลงไปว่ะ เกี่ยวกลับมาด้วยโคตรโหดอืมอุ้ยอุ้ย สวย สวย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 ของแท้ อู้ สวยอือหือสวยถือว่าทำมุมทำองศา หู อืมงงดิ เฮ้อ อืม อืม อืมเฮ้อ โอ้ โดนอีโม โอ้ เออชุบเออนั่นแหละชุบเพื่อเบิกตัวปีศาจนั่นแหละเออนั่นแหละชุบตรงนั้นเออนั่นแหละจบไม่ได้ตกแมปแน่เลยว่ะ อืมว่าละ ตายอย่าตายนะ เอ้า อย่าบอกนะตายโอ้โห ก็เห็นเลือดข้างล่างมันมีว่าไม่ตาย
มึงไปทำไม
เอออย่าด่ากันครับอย่าด่ากันครับ เอ้า
ใจดีด้วยกัน
โอ้
หัวขาวป้ามึงอ่ะ
โอ้
โอ้แตกไอ้เชี่ยแตก้
เอ ย
เหลือนหนังหัวใครอะเหลือนแล้วไม่ทำให้ใครตายกูก็ขอโทษด้วยกันเด้อ
อืม อืม โอ้โห แม่งไม่น่าเลย
โอ้ยเฮียรถโดอะไรนะนี่เฮียตัวโมงเลยว่ะ เฮ้ยเพื่อน
<laughs> แม่งเฮ้ยเพื่อนเอ้ย เล่นน้อยคอยนานอีกแล้วว่ะ
เออ
โอ้ยแค่ติดรถไอ้เหี้ยแล้วลูกมาทันจังหวะพอดีเนาะไอ้คุย
ตามสูตรเลยว่ะเล่นน้อยคอยนาน อีกแล้ว
เอาเอ้าเฮ้ยมันเป็นบาปนะเนี่ยการฆ่าคนเนี่ยเอ้าโอ้สวยละโดนเอ้ยอย่าซ้ำดิเอาเอาลูกผู้ชายเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
หนูเป็นผู้หญิงพี่
เออเออลูกผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยถ้าลูกผู้หญิงต้องต่อให้กันดิ นี่แหละ เอาเอาเอา โอ้ มันยังไม่รีกเหรอเพื่อน เออยุบเถอะ เออ นั่นแหละตามนั้นนะครับน้องๆก็
เบื่อ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันเด้อ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ